เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง หรือห้วยขาแข้ง ตั้งอยู่ที่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี มีพื้นที่ครอบคลุม หก อำเภอ สาม จังหวัดด้วยกัน ทำให้ที่นี่เป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประกอบด้วยป่าถึง ห้า ใน เจ็ด ชนิดที่พบในเขตร้อนชื้น ได้แก่ ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา ป่าทุ่งหญ้า ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง ก่อให้เกิดความหลากหลายของพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ต่างๆ ทำให้ที่นี่เป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง ถูกอนุรักษ์ไว้ในรูปแบบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เพื่อยังคงสภาพความเป็นธรรมชาติ โดยคุ้มครองความอยู่รอดของสัตว์ป่าไม่ให้สูญพันธุ์จากการถูกทำลาย และได้รับการขึ้นบัญชีมรดกโลก World Heritage List เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของโลก นับได้ว่าเป็นผืนป่าธรรมชาติที่มีคุณค่า และมีความสำคัญยิ่ง ต่อคุณสืบ นาคะเสถียร อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่มีชื่อเสียงจากการพยายามปกป้องแก่งเชี่ยวหลาน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง และฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จุดเด่นของที่นี่คือความสมบูรณ์ของผืนป่า มีสีเขียวสด อันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายาก และมีน้ำไหลผ่านตลอดปี ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งประมาณ แปด กิโลเมตร และจุดเด่นเหล่านี้ทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆในการท่องเที่ยว อาทิเช่น หนึ่ง เดินเที่ยวริมห้วยทับเสลา และศึกษาเส้นทางธรรมชาติ คือการเข้าป่าไปสัมผัสชีวิตสัตว์ป่า โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นไกด์นำทาง และให้ความรู้ตลอดเส้นทาง สอง บ้านพักและอนุสรณ์สถานของคุณสืบ นาคะเสถียร โดยที่อาคารนี้นั้นได้มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับคุณสืบ ทั้งประวัติ และผลงาน รวมถึงที่บ้านพักนั้นยังคงสภาพไว้เหมือนครั้งที่คุณสืบยังมีชีวิตอยู่ สาม ชมนิทรรศการภายในอาคารมรดกโลก ทุ่งใหญ่นเรศวร ห้วยขาแข้ง ซึ่งภายในอาคารนิทรรศการจะมีการจัดแสดงเรื่องราว คุณค่า และความสำคัญของผืนป่ามรดกโลก สี่ กิจกรรมส่องสัตว์และสำรวจโป่งช้างเผือก เป็นอีกกิจกรรมที่น่าสนใจไม่น้อย นั่นก็คือ การมาส่องสัตว์ที่โป่งช้างเผือก ซึ่งความหมายของโป่งนั้น คือแหล่งหากินของสัตว์ชนิดต่างๆ กว่ามรดกทางธรรมชาติของไทยผืนนี้ จะได้รับการคุ้มครองเป็นมรดกโลกอันทรงคุณค่ามหาศาล เพื่อมอบไว้แก่มนุษยชาติ ธรรมชาติต้องใช้เวลาสร้างความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายอย่างต่อเนื่อง และยาวนานเกินกว่าจะประเมินค่าได้ เพื่อความอยู่รอดของทุกชีวิต โดยไม่เสื่อมสูญเผ่าพันธุ์ เป็นภาระแห่งชีวิตร่วมกัน นับตั้งแต่พันธุ์ไม้ต่างๆ ต้นน้ำ ลำธาร สัตว์ป่าทุกชนิด และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ล้วนมีชีวิตร่วมกัน ต่างดำเนินการสร้างสรรค์วัฏจักรธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ อย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุด